อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ พระองค์ได้ทุ่มเทพระวรกายอย่างไม่ทรงเหน็ดเหนื่อย ดังจะเห็นได้ในการเสด็จไปในทุกที่ทุกตารางเมตรของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นยอดเขาสูงหรือถิ่นทุรกันดารที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึง โดยพระองค์ท่านตั้งปณิธานและมีความมุ่งมั่นว่าขอให้ราษฎรทุกคนอยู่ดีกินดีมีความสุข จึงเป็นที่มาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะน้อมนำเอาปรัชญาและคำสอนของพระองค์ท่าน ไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เอาข่าววอกันดิ ข่าววอก่อน
สักครู่นะครับ ทำไงข่าวว่าก่อนเลยเหรอ
โอพระพุทธเจ้า เอามาโนรศิรกา โอพระภูมิบาทมุนิยดิเร เทบรมจาริน พระยามินพระยศยิ่งยง เกณฑ์ศิราพระบริบาล ผลพระคุณอารักษา มวลประชาเป็นสุขสันต์ขอ บัญญา ตาประสงค์ใด จงสนิท ทาง หวังปัญหาหรือไทย ดุจจากถวายใจ ใจโย เปลี่ยนเพลงนะครับ แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในร้อย ลูกขอตั้งปณิธาน สามสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง ที่ยังเหลือที่ เพื่อคนไทยที่แสงนาทีล่วงไหล ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ อาลงพ้นคนสู้ทนอาบเหงื่ออาบน้ำ น้ำตาลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นโซ่จำ อยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านผู้ขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ท ให้พ่อผิดหวัง ขอบคุณทุกท่านนะครับก็อุตส่าห์ฝ่าฟันกันมาได้นะครับ